ครับกราบสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ ผมขอสวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับสวัสดีช่วงยามเย็นๆหน่อย เย็นนี้บรรยากาศดีมากๆนะพอดีเอ่อ ไปดูดข้าวนะเพิ่งมานะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับหลังไมค์นะครับ พรุ่งนี้ก็รอรับนักกีฬาได้เลยนะผมจัดให้นะครับชอบแบบไหนหลังไมค์มาได้ ผ่านเมืองแพร่ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าเกรงถ้ากลัวนะครับก็ แล้วกันไป <laughs> ส่วนตัวผมคนคุยง่ายๆนะครับ ผมง่ายๆสบายๆนะครับ เชื่อมั่นก็ลองคุยกันดูถ้าไม่เชื่อมั่นก็ไม่เป็นไรครับ ผมบางทีนะผมเจอทุกรูปแบบนะวันๆผมบอกเลย ยอมรับว่าปวดหัวจริงๆ <laughs> แต่ผมก็ต้อง เนี่ย ผมก็ไม่รู้เนาะมั่นใจก็ละเอียดใต้คอมเมนต์นะครับเน้นย้ำเท่านั้นนะครับนะเพราะว่าสมัยนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะครับผมบอกเลย นะครับก็นี่ครับเก็บเที่ยวที่สองนะครับ ได้สบายๆเลยลูกหน้านะครับปากไวเข้าปีกออกขยับ ครบเครื่องนะพม่าตัวนี้ นะครับจับสวยด้วยนะครับ ดูนะทรงเอานะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้เนาะสองเที่ยวแล้วพี่ๆอันไหนชื่นชอบก็ นะครับสามใบเทานะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับพี่อุตสาห์นะครับเสียสละเวลานะครับ เข้ามารับชมนะครับ บรรยากาศดีๆด้วยกันนะครับที่เมืองแพร่ก็เข้ามาชมเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับหรือแนวทางสำหรับเกษตรกร ยังไงนะครับวันนี้ผมขอฝากนะครับของดีเมืองแพร่ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าพิเศษหูนะครับลูกนา ก็วันนี้ นะครับเข้ามาชมนะครับอีกครั้งนะเข้ามาชมเพื่อเป็น กรณีศึกษาเท่านั้นนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ